สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนสร้างโปรแกรมจองตั๋วเรือ แล้วก็ให้เข้าโปรแกรม Visual Studio นะ แล้วก็ไฟล์ New Project ขึ้นมา นี้เราก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ ก็จะได้หน้าฟอร์มหนึ่งมาแบบนี้นะ ก็ให้เราไปที่ Toolbox แล้วเราก็ลาก Text Box มาหนึ่งอัน แล้วก็ใส่ชื่อข้างหน้าก็ลาก Label มาหนึ่งอัน เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นท่าเรือ ฟอนต์มันตัวเล็กไปก็เพิ่มฟอนต์สักสิบสี่ก็ได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ให้เราเอา checkbox มาอีกหนึ่งอัน นี่ แล้วก็ label มาอีกหนึ่งอัน ตรง label นี้ก็เปลี่ยนเป็นตั๋วเรือ ราคาตั๋ว เสร็จแล้วให้ไปที่ Toolbox นะ แล้วก็เอา Date Time Picker อันนี้นะ ก็ลากมา อันนี้มันคือวันที่นะ เนี่ยเห็นไหมมันคือวันที่ แล้วก็เอา label มาอีก ตรงนี้เป็น เปลี่ยนตรงนี้เป็นวันที่นะ เสร็จแล้ว เราจะใช้ ตรงนี้เราจะเอา label มาอีกหนึ่งอัน ตรงนี้นะเราจะเอาเป็นรอบเรือไปเกาะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นรอบเรือไปเกาะ รอบเรือไปเกาะเราก็จะใช้ combo box จะใช้ combo box ก็ลากมา Combo Box นะ เราก็ กดตรงนี้ เลือก Edit ตรงนี้ ตรงนี้นะเราก็จะกำหนดเวลา มันคือ การกำหนดเวลานะ เราก็ใส่เวลาไปก็เป็น สิบโมง แล้วก็สิบเที่ยง แล้วก็จะยกตัวอย่างมาสี่ตัวอย่างนะ ก็กดโอเคไป ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เรามาใส่ สร้างฟอร์มนะ ไม่ได้สร้างฟอร์มเราจะมาเขียนโค้ดกันก็ดับเบิลคลิกไปที่ฟอร์มหนึ่งก็คือข้างหลังนี้ ฟอร์มหนึ่งตรงนี้ก็เราก็ใช้เขียนเป็น combo box dot text ตรงนี้ก็ใส่วงเล็บ นี่นะแล้วก็ ลองรันดู ก็จะได้ประมาณนี้ กลับมาที่ฟอร์มหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ เพิ่มปุ่มปุ่มบันทึกไป เมื่อกี้เราลืม ลืมปุ่มบันทึกนะ แล้วก็ ลาก button มา แล้วก็เปลี่ยนเป็นบันทึกข้อมูล เสร็จแล้ว เรา จะเอาเครื่องมือ ก็คือเครื่องมือ เอาไว้แสดงผลนะ ก็คือ Data Grid View ไปที่ Data นะ คืออันนี้ Data Grid View ก็ลากมา อันนี้ก็เอาไว้แสดงผลนะ เราจะทำตามคอลัมน์ก็คือเรามีสี่คอลัมน์ก็คืออันนี้หนึ่งสองสามสี่ เราก็จะมาสร้างตัวแปร ตัวแปรที่ฟอร์มหนึ่งนะคะก็คือตรงนี้ แล้วก็ enter มา ใส่เป็น dim dt add หนึ่ง data table ตรงนี้ ตรงฟอร์มหนึ่งตรงนี้ enter มาเราจะเพิ่ม dt dot column dot add ก็วงเล็บ ท่าเรือ แล้วก็ลงมา ตรงนี้นะ ตรงนี้ใส่เป็น data get view หนึ่ง dot data data source อันนี้ เท่ากับ dt แล้วก็ลองรันดูนะ อ่า นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือท่าเรือเทศบาล ตรงนี้นะ ให้เราทำทั้งหมดสี่อันก็คือสี่อันก็จะมีท่าเรือ ราคาตั๋ววันที่ แล้วก็รอบเรือไปเกาะนะ ก็คือทั้งหมดสี่อัน แล้วก็ก๊อป วางได้เลย วางทั้งหมดสี่อัน แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ตามที่เราตั้งไว้ก็คือเราเป็นราคาตั๋ว อันนี้ก็เป็นวันที่ อันนี้เป็นรอบเรือไปเกาะ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ลองรันดู มันก็ขึ้น สี่อัน ตามที่เราใส่ไปเมื่อกี้ อ่ะ เสร็จแล้ว เรามาเขียนโค้ดที่ปุ่มบันทึกก็ดับเบิลคลิกไป ปุ่มบันทึกก็จะเป็น dt row row ก็จะเหมือนประมาณว่าคือเซฟทีละอันเวลาคนไปเกาะคนนั่งเรือเงี้ยเราก็เซฟทีละอันมันก็จะขึ้น มันก็จะมีหลายคนใช่ไหมมันจะได้เรียงกัน แล้วก็ dot add ใส่วงเล็บ ตรงนี้ก็เป็น text box หนึ่ง dot text แล้วก็ใส่ต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วยนะ แล้วก็เป็น text box สอง dot text ก็ลูกน้ำ อันนี้ก็ date time นี่นะ date time picker dot text ก็ combo box หนึ่ง dot text แล้วเราก็ลองรันดู ตรงนี้เขียนตรงนี้ใหม่ เป็น date time date time picker หนึ่ง dot text อ่ะแล้วก็ลองรันดูเนี่ยก็แบบนี้เราก็ลองใส่ข้อมูล แล้วก็ข้อมูลไปเวลาก็ลองบันทึกดู อ่ะ ก็มันจะขึ้นนี่นะ ข้อมูลตรงนี้ ก็สำหรับการทำโปรแกรมจองตั๋วท่าเรือ ก็มีประมาณนี้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว